ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ใครกล้ามาขวางข้า
จริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้สุดยอดไปเลย
ถ้วยสมบัติทอง
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่งฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมะ
เจ้ารอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า เงินทองไหลมา รักนิรันดร์
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ลาลาลา ข้าคือปลาปัก เป้าน้อยที่จะระเบิดได้
เจ้าร้ายกาจมาก ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
อย่าตีกันเลย เดี๋ยวตีอีกก็จะระเบิดแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
จากชีพกระจาย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้
เจ้าร้ายกาจมาก เจ้าเอาแต่รังแก
สุดยอดไปเลย
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
ใครกล้ามาขวางข้า ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง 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 ฮิฮิข้าคือ เทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สหายอดทนไว้ สุดยอดแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
รักนิรันดร์ ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่แรงเปิด
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
สายฟ้าฟาด ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ของราชินีไหมล่ะ ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง เงินทองไหลมา
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ถ้วยสมบัติทอง เงินทองไหลมา ขอร้อง อย่าตีเขาเลย ถ้วยสมบัติสมบัติทอง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้วยสมบัติทอง เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทอง
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
เวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
รักนิรันดร์เจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
เจ้าร้ายกาจมาก
เงินทองไหลมา
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ขอร้อง อย่าตีเขาเลย สมบัติทอง เงินทองไหลมา ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
รอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟังหัวหน้า
เจ้าร้ายกาจมาก
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
เจ้าร้ายกาจมาก
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ใครกล้ามาขวางข้า
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
เจ้าร้ายกาจมาก อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย เจ้าร้ายกาจมาก
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ใครกล้ามาขวางข้า
อาหารเย็นอีกแล้ว
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว สหายอดทนไว้
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย เงินทองไหลมา
เจ้าร้ายกาจมาก
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ความข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าร้ายกาจมาก
เงินทองไลมา ข้าจะไปถูทะเลให้เรียบเลย
Perfect.
ใครกล้ามาขวางข้า
Perfect.
ข้าจะไปถูทะเลให้เรียบเลย ข้าจะไปถูทะเลให้เรียบเลย
Perfect.
ใครกล้ามาขวางข้า ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ เงินทองไหลมา ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้า
อย่าทำน้องตกใจหมดเลย
ถ้วยสมบัติทอง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้า
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ใครกล้ามาขวางข้า
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ลงฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้า
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ถ้วยสมบัติทอง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย เจ้ารอก่อนเถอะ ข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ใครกล้ามาขวางข้า ถ้วยสมบัติทอง ทะเลให้เรียบเลย
เจ้าร้ายกาจมาก
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ถอนทัพจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
อย่าตีกันเลย ถ้าตีอีกก็จะระเบิดแล้ว
เจ็บอีกแล้ว
ท่านเทพเจ้าช่วยข้าด้วย เจ้าร้ายกาจมาก
เงินทองไหลมา
สายฟ้าฟาด
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
เจ้ารอก่อนเถอะ ข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
เงินทองไหลมา
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ถ้วยสมบัติทอง อย่าตีกันเลย ตีอีกก็จะระเบิดแล้ว
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้ ถอนทัพจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
เงินทองไหลมา
อีกแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สหายอดทนไว้
ถ้วยสมบัติทอง เทพเจ้ากุ้งอันดับ ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
Perfect
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สหายอดทนไว้
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ทำน้องตกใจหมดเลย
สหายอดทนไว้
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน สหายอดทนไว้
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย สู้ก็เอาแต่รังแกค่ะ
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่งฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหมข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน สหายอดทนไว้
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
เงินเลย
ทองไหลมา
ตีอีกก็จะระเบิดแล้ว
สหายอดทนไว้ ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ ไว้ชีวิตด้วยเธอ
รักนิรันดร์
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ฮิฮิ
ถ้วยสมบัติทอง
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ของ
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
เจ้ารอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า
ทำน้องตกใจหมดเลย
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้าซะเถอะ